สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลนะครับมาเลวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนนะครับสำหรับใครติดตามหวยมาเลเนาะวันนี้นะครับผมเด่นนะครับ2ตัวเด่นไปที่ 57 ครับมากับ 1 2 3 6 นะครับ 5 มา 57 ครับ 51 52 53 56 ครับ 7 มา 71 ครับ 72 73 76 นะครับผม หลักร้อยศูนย์ครับ 057 ครับ 051 052 053 056 ครับ 071 ครับ 072 073 076 นะครับ เน้นไปที่นะครับ 57 51 71 057 ครับ 051 แล้วก็ 071 นะครับสำหรับแนวทางหวยมาเลวันเสาร์ที่ 17 เนาะก็ระวัง 17 071 ไว้ให้ดีโชคดีครับ